เอาแล้วครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับ Reimdes เช่นเคยในวันนี้อยู่กับ Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด นะครับ เป็น Caves and Cliffs Part สอง แล้วนะครับ โดยถ้าเราเข้าเกมครั้งแรกครับ มันจะมี Start Moving File นะครับ เราก็กด Start Moving File ไปเลยครับ ถ้าเรากด Start แล้วมันจะขึ้นเป็นกำลังย้ายไฟล์ไปที่ Data แทนนะครับ จากเกมที่เราเอาไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะย้ายไปเป็น Data แทนนะครับ จากนั้นมันจะให้ทำการ restart เกมใหม่นะครับที่ส่วนของ
เรามาดูที่
Minecraft Windows สิบ กันดีกว่านะครับ ก็ Windows สิบ นี้มันจะมีการเตือนบอกว่าให้จำกัดที่ สิบ chunk หรือ สิบสอง chunk นะครับ โดยมันจะเขียนสีเขียวไว้ที่ สิบ chunk ครับ เหมือนแบบ performance ประมาณนั้นนะครับ แนะนำคือ สิบ chunk ก็พอ ก็ส่วนของ Minecraft Windows สิบ นี้จะมีการอัปเดตของการเพิ่ม chunk เพิ่มเติมนะครับ ผมตอนแรกผมเปิดได้แค่ สิบหก chunk นะครับ อ่าหลังจากอัปเดตของ Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด มานี่คือผมสามารถเปิดได้ถึง ห้าสิบ chunk เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ เรามาดูทางส่วนของการอัปเดต Patch Note ของ Cliff and Cave Update Part สอง กันดีกว่านะครับ มันมีการเพิ่มสูงความสูงและความต่ำของโลกถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็มีการอ่า gen cave ใหม่นะครับ แล้วก็มีการ gen cave แล้วก็มีการ gen ภูเขาใหม่นะครับ แล้วก็ biome ใหม่เช่น Lush Cave แล้วก็ Jungle Peak อย่างนี้ครับ แล้วมีการอ่าเพิ่มเพลงใหม่นะครับ แล้วก็มีการปรับการ gen ที่แบบดีขึ้น เห็นแร่ง่ายขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็แก้บั๊กถึงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เรามาดูส่วนของ feature เสริมของ Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด นะครับ โดยถ้าเรากดไปที่ Audio ครับ เหมือนเราถ้าไปคลิกส่วนของการปรับเพลงหรือปรับโน้ตหรือลดเพลงหรือลดเสียงอะไรของเกมนะครับ ก็มันก็จะมีเสียงบอกด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Minecraft ได้เพิ่ม Advancement ใหม่ด้วยนะครับ โดยมีประมาณ สี่ถึงห้า อย่างนี่แหละครับ พวก Cliff and Cave หรือการได้ music ใหม่หรือของการพิชิต biome นั้น biome นี้แบบของอันใหม่ด้วยนะครับ เรามาดูของการสร้าง world ใน หนึ่งจุดสิบแปด กันนะครับ โดย หนึ่งจุดแปด นี้มันมีการเพิ่ม feature ใหม่ที่มีชื่อว่า Vanilla Experiment นะครับ ก็เป็นพวกของ Sculk Sculk Sensor หรือ Sculk หรือของ Divine Update ของในปีข้างหน้าหรือปีต่อๆไปกันนะครับ ก็มันค่อนข้างจะมีเหมือนแบบกับเป็นการทดลองให้เราเล่นอย่างนั้นเลยนะครับ เราลองเจนไปก่อนนะครับ ไป เอาละครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่ World Gen ใน หนึ่งจุดสิบแปดจุดศูนย์ เลยนะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด เวอร์ชันแรกนะครับ โดยเราจะมี Sculk Sensor หรือ Sculk ที่ของ The Wild สามารถเห็นอ่าได้โดยใน Inventory ของเราด้วยนะครับ สามารถเอาออกมาได้นะครับ ก็โดยใน World นี้เราจะมีการเปลี่ยนแปลงภูมิภาคหรือการอัปเดตภูเขาและก็ความลึกลงไปนะครับ ความสูงและความลึกนะครับ ก็โดยจะแบบทำให้ภูมิประเทศนี้เป็นภูมิภูมิประเทศที่แบบอ่ามันอาจจะสมจริงขึ้นมาหน่อยนะครับ จากอ่าเวอร์ชันก่อนที่แบบอ่าอัปเดตอะไรก็มันก็ไม่ได้คำนวณจากความสูงต่ำของโลกอ่าตามความจริงนะครับ ทีนี้เราจะเห็นอ่า Minecraft กลายเป็นเกมหนึ่งที่แบบค่อนข้างจะแบบมีภูมิประเทศที่แบบค่อนข้างจะดีมากขึ้นเลยนะครับ ดูจากการอ่าการ gen ครั้งนี้นะครับ ก็ดูจากภูมิประเทศนี้ครับอ่าภูเขาโดยผมก็อธิบายไม่ถูกนะเรื่องนี้ มันก็สามารถอ่าถึงลบหกสิบสี่เลยครับ ความต่ำแล้วก็สูงถึงได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบล็อกเลยทีเดียวครับ ถือว่าอาจากแต่ก่อนถึงเท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบหกบล็อก ถือว่ามันก็สูงแล้วนะ อันนี้สามร้อยยี่สิบบล็อก อันนี้คือแบบเหนือเมฆขึ้นมาอีก เออ ค่อนข้างจะสูงมากเลยครับก็ในการอัปเดตก็ประมาณนี้ครับ ผมก็รวบรวมให้ประมาณนี้แล้วกัน ก็ส่วนอื่นก็ให้ทุกคนไปเล่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบไม่ชอบเรือแล้วก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างก็ได้นะครับ ถ้าใครหรือชอบในวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็นั่นแหละครับนั้นเจอกันใหม่นะครับในภายภาคหน้านะครับ ไปไปแล้ว